สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักร้อยนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณนะครับหลักร้อยนะครับสูตรนะครับหลักร้อยนะครับ10บนหน่วยบน10ครั้งที่4 4ของที่หลักร้อย10บนหน่วยบน10ครั้งที่4 4ของที่ย้ำอีกครั้งนะครับหลักร้อยหน่วยหลักร้อย10บนหน่วยบน10ครั้งที่4 4ของที่ตรงนี้สูตรนะครับผม1ธันวาคม67สถิติตั้งต้น2บวก2เป็น4บวก1เป็น5นะครับ5บวก4เป็น9 9บวก4เท่ากับ13ได้3ดับมาที่8 3ดับอยู่16ธันวา4ดับมาที่8 4ดับอยู่2มกราคม68 4ดับมาที่2 4ดับอยู่17มกราคม68 4ดับหลักร้อยแนวทางมีเข้าและมีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ